สสสสวัสดีนะครับ อ่า อยู่กับรายการ REDPLICKROCK นะ วันนี้มีเพื่อนผมเขาสองคนอยากจะมาไฟกันนะ มันมีปัญหากันอยู่โรงเรียนแล้วมันมาลงที่ HON นะ ก็เลยมาเจอกันนี่ ตอนนี้ก็แต้มนำไปแล้วผมกดอัดไม่ทันผมลืม อ่า แล้วก็เนี่ย อ่า ทางฝั่ง เอ่อ ทางฝั่งสีฟ้า เออ ดีลีจินคือ คือ คือคุณ เค ดี หนึ่งนะ เอ่อ เล่นวิกสเลเยอร์ แล้วก็ทางฝั่งของคุณตี้สีเทาเล่นไพโล เอ้า บวกแล้ว บวกแล้ว ใจเย็นครับ ใจเย็น เอา บวกแล้ว บวกแล้ว เอาไง เอาไง เอารีบบวกอะไรกูยังพูดไม่เสร็จเลย เอา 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 เอาแล้ว โอ้โห จะตายไหม จะตายไหม โอ้ยแลกกันไป <laughs> ก
ตาย กด skill ไม่ทันนะผม
็ ก็ได้ไปสองหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้นะ แม่ ผมก็กดอ่านไม่ทันก็เลยได้มาพากอีกครึ่งเกมเนี่ย อีกสิบนาทีเพิ่งได้พาก
อยู่ไม่ทันจริงๆ
ก็สองหนึ่งแล้วนะ ทางคุณหนึ่งก็ออก ออกของได้แล้ว มีรองเท้าทะลุคลิป แล้วก็ เอ่อ แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอเนี่ย เรียกเพื่อนผมพากันเรียกบ้องอ่ะ ว่าไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน โอ้โห skill ซะ อื้อหือ มานาครึ่งหลอดเลยนะ แล้วก็ไพโลก็ อืม ไม่ทราบว่าจะออกอะไร นั่นน่าจะเป็นคาถาฟ้านะ อือหือ อันติอัด อือหือ พลังคลื่นเต่าอัดเต็มๆนะ รู้เรื่อง สามต่อหนึ่งแล้วนะสิบนาทีนี่สามหนึ่งแล้ว
ก็บิสเลเยอร์เมื่อกี้กากนี่
สิบนาทีนี่ก็สามหนึ่งแล้วนะ น่าจะรู้เรื่องกันแล้วนะ เวลสิบสามต่อสิบนี่ โอ้โห อันติของวิกนี่ก็สองแล้วนะ
เอาแล้วจะขายออกของทิ้งทำไมวะ ตีเบาอะ
อืม ผมก็เพิ่งรู้นี่ไว้แรกๆนี่ อันติของวิกจะแรงกว่า ส่วนหลังๆนี่ เวลสามนี่อันติของไพโลจะแรงกว่า อือฮึ อืม แล้วก็อย่างที่เห็นนะ อ่า อัดต่อ เอาแล้ว เอาแล้ว อือหือ skill คลิปรัวๆว้าว ทำไมเงียบกันจังเลย พูดหน่อยสิ รายการผมมันสุขสันต์อยู่นะ ไม่เงียบขนาดนั้น อือหือไม่ต้อง ulti แล้วรู้รู้เรื่อง แหมเอ้ยเมื่อกี้เครื่องแหลกๆนิดนึงนะ
พี่
ไม่รู้เป็นไงไม่รู้ว่าแหลกมากป่ะ ใส่สมด skill เลยอือหือ
มีอะไรก็ใส่ใส่ไป
พวกกับผมก็เล่นอย่างนี้
ใส่ใส่ไป โอ้โหเวลสิบสี่ต่อสิบเอ็ดแล้วนะ อือหือได้แล้วโดนแล้วโดนแล้วอือหือ ulti อัด
เต็มเต็มอะ
รู้เรื่อง ฮ่าฮ่าฮ่า
มานาไม่มีอ่ะ
เห็นไหมพอมันตายมันก็อ้าง
ใช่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 
ไม่มีจริงๆอ่ะ
มันเป็นธรรมดา
มานาเราไม่มีจริง
มันเป็นธรรมดา อืมคุณ อืม ทางฝั่งของ ไพโลนี่เขาจะออกอะไรอ่ะ วิกใส่ skill อือหือเอาแล้วเอาแล้วตายไหมตายไหม ไม่ไม่ตามนะฮะ skill skill วิกเขาคงเห็นวิกเขาคงเห็น ไพโลเป็นไงบ้างสองไพโลหน่อย อืมไก่ตายแล้วนะ ทำไงอ่าก็กลับบ้านไป อืม skill ไป ไพโลนี่ จะออกอะไรนี่ยังไม่ชัวร์นะแต่วิกนี่น่าจะออกวิกเขาจะออกอะไรครับถามเลย ไม่ต้องคิดยาก เอ้ยวิกไม่บอกเลยเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามรู้เออ บอมแตกแล้ว เอาวิกรอดครับวิกรอดวิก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 เอ้าวิกวิกทำไงวิกเก็บ rune แล้ว อืม ไหนดูทางไพโลบ้าง ไพโลนี่ยังเวลสิบสามอยู่เลยนะวิกเวลสิบห้าแล้ว วิกนี่เขา skill ครบทุกอันแล้วนะ อืมตามแล้วตามแล้วจะทัน ulti อัดเลย อือรู้เรื่องอย่างนี้รู้เรื่อง มีตังออกของออกของกันครบแล้วนะ ทางไพโลนี่ก็ยังเงือบแบบสะอึกอยู่เลยเอะโดนอะไรวะ <laughs> แหม อืม เกิดอะไรขึ้น อ๋อไพโลป้อมแตกไปหนึ่งแล้วนะ ทางฝั่งของวิกสเลเยอร์ก็ยังคงคิวห้าและตายสองทางฝั่งของไพโลก็ยังคง คิวสองและตายห้า <laughs> มีปัญหากันทำไมไม่ต้องมาลงที่ HON นะ เอามาช่างมันเถอะ อืมทางไพโลที่ผมไม่มั่นใจนะน่าจะเป็น น่าจะเป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรอะ คาถาฟ้าไหม เออใช่ ตายไหมนะคลิปไล่ตายไหม อ้าวจะเป็นยังไงครับอ้าวคุณวิกมาแล้วฮะคุณวิกไล่แล้ว อืมอยู่ไหนวะ เอ้าเจอกันแล้วครับเอ้าไพโลเขามั่นนะ ไพโลไม่น่าหรอก น่าจะอยู่ในป่านะไพโลโดนแล้วไพโลโดนแล้ว วิกเขาวิ่งเร็วนะอือหืออันตีอัดเลย
พวกกระโปรงก็อย่างนี้แหละ
กระโปกจุง
เออ ซื้อไม่ได้เงินไม่พอ
อืม ไปแล้วไปแล้วครับเกิดอะไรขึ้นดูของไพโลบ้าง อืมไพโลคงรู้นะฮะ ไพโลนี่พูดตรงๆเลยก็ได้นะฮะเพราะไพโลแย่แล้วนะ เอ่อทาง ทางวิกนี่มีนูนี่ทำอะไรไม่ได้เลย
อีได้ของแล้ว นี่หลอกของแล้ว
มีเงินแล้วนะ จะได้คาถาฟ้าหรือยัง พูดตรงๆแล้วก็คือว่าอันติไพโลนี่จะบอดเลยเพราะว่ามี skill skill เอ่อ นูอ่ะเออมีนูไม่ใช่ skill ดิ อ่า ทางวิกสเลเยอร์ก็ ออกของออกรีมาน่าออกรองเท้าวิ่งทะลุคลิปแล้วก็ออกโนสโตนแล้วนะตอนนี้
พันห้า
อืม ก็ทางฝั่งของไพโล จะออกอะไรยังไม่รู้นะแต่ผมเดาว่าเป็นคาถาฟ้าป่ะ คาถาฟ้ามาเสริมพลัง ulti นะ ulti ใครจะแข็งกว่ากันนะดวลกันระหว่าง ulti เลยเพราะว่า แนว skill ก็คล้ายๆกันอย่างที่ผมดู ulti แบบหนักๆอะ ออกคาถาฟ้ามาก็แบบ ต้มต้มกันกระจายเลย แล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น รู้เรื่องแล้วเอาแล้วเอาแล้วไพโลโดนไพโลไม่ตั้งตัวแล้วไพโลไพโล ulti อือหือ เออขอโทษนะฮะ
ไหมบอกแล้วมันขี้หลอยมันไม่มันไม่กล้าหนึ่งหนึ่งมันขี้หลอย
ไพโลเออคือ เออวิกเอาแล้วแล้วคือเมื่อกี้ผมแหลกตลอดเลยนะที่วิกใส่ ulti เนี่ย วิกใส่ ulti ทีไรผมแหลกตลอดเลยเอาแล้วเอาแล้วอัดในป้อมอัดในป้อมอย่างนี้เอาแล้วเอาแล้วไล่แล้วไล่แล้ว จะไหวไหมไม่ตามไม่ไม่ตามนะ เอาไงจะเอาไง เอาไม่ไม่ตามเอาทางไพโลยังไม่ออกคาถาฟ้านะยังเก็บตังค์ไว้อยู่ เอาแล้วเอาแล้วดูดมานะ เอาโดนแล้วไพโลโดนแล้วเอาไงเอาไงเจอกันไหมเจอกันไหมเจอกันไหมเจอกันแล้วเจอกันแล้วเอาไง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 อือหือ ulti skill วู skill วูไม่ใช่ ulti อือหือโอ้โหถึงกับจุกไปเลยนะฮะทางของเอ่อวิกเลเยอร์นี่ก็โดน skill เข้าไปเลือดน้อยน่าจะกลับนะแม่ก็ช่างก็
ต้าไงผมต้าผมไม่อยากกลับ
ซ่านะเขาซ่าเขาซ่า
ตัวไพโลไม่มีของออก
ชีวิต ชีวิตมันต้องซ่า
อ้าว
ไพโลจะออกอะไรอ่ะอ๋อเขาเขาอ้างว่าเขาอ่อยให้อ่ะ
ไป แหลกหลุดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เขาอ้างว่าเขาอ่อยให้อะไรประมาณนี้อืมก็ดันคลิปกันมาแล้วนะไพโลก็รออยู่บ้านเดฟบ้านอยู่กันบ้านกันบ้านมองจะเห็นกันนะเกิดอะไรจะเกิดอะไรขึ้นอืมไอโลได้คิวเมื่อกี้นี่ก็เวลขึ้นสองเวลเลยนะอือหือ
ไม่ถางป่า
อือหือ skill พวกคุณนี่ถือว่ามีอิทธิพลต่อเครื่องผมมากเลยนะสามารถทำให้ผม lag ได้อือหือไม่รู้ว่าตั้งใจทำอะไรไปอ่า skill อัดคลิปเลยนะเอาแล้วเอาแล้ว ulti อัดแล้วอือหือ
โอ้โหคลิปวิ่งโชดคลิปแบบวิ่งแบบตันทางมากเลย
skill นี่แบบคาถาฟ้าก็ยังไม่มีนะโอ้พางไพโลมีคาถาฟ้าแล้วครับอืม ulti เข้านี่พันพันหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะรู้เรื่องนะรู้เรื่องแต่ว่าคงใช้ไม่ได้สำหรับสำหรับเอ่อสำหรับวิกแล้วนะเพราะว่าวิกมี Null Stone แล้วดูของไพโลกันที่ป้อมโดนลุมสถิติอ่าอืมจะเช็คไงเนี่ยเงินเงินวิกก็ยังได้เยอะกว่าเวลวิกก็ยังได้เยอะกว่าวิชผมออกเสียงถูกวะเนี่ยอ่าการโจมตีวิกก็ยังได้เยอะกว่าก็ง่ายๆว่าตอนนี้วิกนำ <laughs> ไม่ต้องพูดยาก อ่าแล้วผมส่องอะไรอ่ะ ส่องข้างล่างไม่ได้ส่องข้างบนเลย โอเค อือหือ ดูจากการออกของนี่เราจะไม่บอกนะครับว่าเขาออกอะไรเพราะถ้าถือว่าบอกนี่ถือว่าเกมรู้เรื่องนะ อ่าใครเข้ามาเอ่ยเนี่ย
เข้านี่แหละ
อ๋ออัดคลิปอยู่ก็ไม่มีอะไรหรอก คุณเจเข้ามา
อ๋อ
อ่าไพโล ไพโลเขายังคงเดฟบ้านอยู่นะ
เล่นเล่นกันอยู่เหรอ
เล่นกันอยู่คุณหนึ่งกับคุณตี้
หืม
ไพโลเขายังคงอยู่ที่บ้านอยู่นะฮะ จะบอกทำไมว่ามันเป็นการสปอยเนี่ยไม่ถูกต้องนะเออก็ให้วิกเขาหา
คืออะไร
แข่งแข่งใครอะใครอะ
ตามล่าเอง ก็คุณตี้กับคุณ หนึ่งนั่นแหละ
ย่อผมเข้าบ้าไปแล้ว
เอายังไงนะเอายังไง ไพโลมีคาถาฟ้านี่วิกก็เสียวๆอยู่นะแต่ว่า ใช้ไม่ได้สำหรับนูสโตนนะ
เขาบ้าไปแล้ว
อืมการออกของ ผมยังไม่ทราบนะว่าอืมไพโลนี่จะออกอะไรต่อ แล้วแล้วไงต่อไงต่อ เฮ้ยเขาคงยังดันคลิปต่อไป อ่า ดูแยกล่างนะ ไพโล ผมจะไม่สปอยว่าไพโลทำอะไรตอนนี้จะให้ดู อืม ไปแล้ว มาแล้ว อือหือโดนโดนเต็มเต็มครับอัดในป้อมอย่างนี้อือหืออันติรู้เรื่อง อันติรู้เรื่อง
จุกูจุกู
ดันป้อมแล้วดันป้อมแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อร้านเขา
รีบรีบเขาเขารีบเขารีบ เอาแล้ว พีเคหนีนะ อือหือ พีเคหนีเฉยเลยหนีทันแน่อย่างว่องนะเขาเรียกอย่างว่อง แหมถือเป็นทักษะที่ ไม่เคยเห็นนะ ก็น่าไปใช้กันก็ แบ่งๆกันไป อ้าว คงเห็นนะว่าทำอะไร ไพโลจะออกอะไรเอ่ยผมยังไม่มั่นใจ
อ้าวป้อมแตกตอนไหนเนี่ย
อ้าวป้อมแตกเหรอ อ๋อแค่ใกล้จะแตก ดูป้อมชัดๆนะ อ่ะอ่ะแหลกแหลก ป้อมจะแตกแล้วไฟขึ้นอย่างนี้เอ้ยบวกกันอ้าวยังยังนะ แม่วิกเซเลเยอร์นี่ก็เวลยี่สิบสองแล้วนะไพโลยังเวลสิบเจ็ดอยู่เลยอืม จะได้ไม่จะได้ ใครจะชนะกันแน่เนี่ย ไพโลได้ป้อมมากๆก็อาจจะเกิดได้นะ เรามาล็อกตัวละครกันดีกว่า ไพโลวิ่งเล่นเฉยเลยเฟี้ยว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  เอาพีเคมาแล้วอือหือ เอาแล้ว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 
เรียบร้อย
ออนแล้วโอ้โห ไพโลไม่ได้กระดิกอือหือสดป้อมเลยครับสดป้อม
ไม่เหลือแน่นอน
สดกับป้อมเลยนะสดกับป้อมเลย ป้อมแตกป้อมแตกอือหือ ป้อมนรกแตกแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไพโลเห็นไหมไพโลเห็นไหม อืมทำไมไพโลไม่ตาม ไพโลกินเห็ดแล้ว อือหือวิ่งเลยยังไม่โดนยังไม่โดนนะ อืมเอาแล้วสิ เกิดอะไรขึ้นครับจะเกิดอะไรขึ้น ไปไหนแล้วนะ อืม ก็มารอลุ้นกันนะเอาพีเคไปแล้ว
ไพโรตายแน่นอน
ไพโลโอ้โหโคตรยามนะฮะเลือดน้อยกว่าครึ่งหลอดอย่างนี้ โดนไปเต็มเต็มอันตีอัดเลยรู้เรื่องเลย เลือดยังเลือดยังเลือดยังนิดเดียวนะเขาจะเปรี้ยวกับคลิปไหมคงไม่อ่ะ อืม อ่าพีเคกลับบ้านแล้ว อืมทางไพโลก็ยังคงเวลยี่เออเวลสิบเจ็ดอยู่นะฮะส่วนทางวิกเซเยอร์นี่ก็ เวล ยี่สิบสี่แล้วยี่สิบห้าทีผ่านไป อืม เห็น เห็นเห็นโอ้โห ดูจากการเอาของแล้ว พอจะเดาได้ว่าจะออกอะไร อืม ผมจะไม่สปอย
ไหนวะ
อืมไพโลถ้าจะ ดันไม่ขึ้นแล้วนะ
อ๋อ
อืม ไพโลทำอะไรเอ่ยไพโลออกของ อืม เอ้าโดนแล้วโดนแล้วเวลต่างโดนอย่างนี้ อันตีอัดครับอือหือ แหม โดนเต็มเต็มเลย
อะไรอีกเดี๋ยวนี้
เอาแล้วไม่ไม่ตีป้อมอ่ะก็ทำอะไรอ่ะ
เล่นเลย
เห็นเลยไม่อยากเล่นแล้วคิวขนาดนี้ไม่ไหวแล้ว
ทำงานนี่
อ๋อมีงานนะมีธุระนั่นเอง เอ็นเลย
เร็วๆ
เอ้ยเร็วๆดิวะไพโลทนไม่ไหวแล้ว
ลีลา <laughs> หนึ่งจอมลีลา
หนึ่ง หนึ่งเขาดื้อ
ว่าบอกอันนี้แม่งลีลาว่ะ
อ๋อใจเย็นครับใจเย็นครับไพโล
เขาจะออกไปข้างนอกก็นี่ไม่ได้ทำอยู่บ้าน
ไพโลใจเย็น โอ้รีบแล้วเอ็นเลย อ๋อ เออเอ็นเลยเอ้ยอันตีอัดคลิปอีก เล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะ
ไปแล้วน้องบ๊ายบาย
อ๋อ โอเคสวัสดีครับ